เป็นฟิล์มกรองแสงสำหรับอาคารและรถยนต์นะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมของเกาหลีนะครับ เป็นระดับ high-end เลยฮะ ทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ตัวเซฟชื่อแบรนด์ก็คือชื่อว่าเซฟออนนะครับยี่ห้อเซฟออนนะครับ ทุกท่านอาจจะไม่เคยได้ยิน หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินยี่ห้อ3นะฮะซึ่งเป็นของบ้านเราทั่วๆไปนะครับ หรือเป็นเกรดทั่วๆไปที่ในอเมริกาเขาเข้ามาหรือจากประเทศอื่นๆนำเข้ามา แต่รับรองว่าไม่มีใครเหมือนเราแน่นอน นะเพราะเป็นสิทธิบัตรเพียงหนึ่งเดียวนะครับ นะครับ เราทำอะไรบ้างครับธุรกิจเรานะครับ เราทำตั้งแต่การผลิตนะครับจัดจำหน่ายนะครับ แล้วก็ผลิตแล้วเราส่งออกไปด้วยนะครับ ต่างประเทศไม่ใช่แค่ที่ไทยนะครับ เราส่งออกไปทั่วโลกนะครับ ในนามของเซฟออนนะครับ แล้วก็บริการลูกค้าฝึกอบรมนะครับ ให้กับผู้ที่จะต้องการไปเป็นตัวแทนติดตั้งต่อ